Good morning ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักศึกษาสกรที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับ VJ fujihara Yamato นะคะ ทางช่อง Miller Scroll 007 นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาติวแบบฝึกทักษะทางวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนม.ปลายนะคะ ทุกคนในวิชาสุขศึกษาพลศึกษานะคะทช 31002 ค่ะ เพื่อนๆสามารถสแกนหนังสือเรียนแล้วก็สรุปเนื้อหาไปอ่านได้นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นหนังสือเรียนแล้วก็สรุปเนื้อหานะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะทำแบบฝึกหัดกับฟูจินะคะ ก็สแกนตัวนี้นะคะ เพื่อทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดพร้อมเฉลยข้อสอบนะคะ สแกน QR code ตัวนี้แล้วเอาไปทำกันเลยนะคะ เราก็จะได้ผลด้วยว่าเราทำถูกหรือเปล่านะคะ ทุกคน นี่เป็นวิชาที่เรียนออนไลน์กันได้ง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆสกรที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือหรือไปนั่งเรียนก็ทำแบบทดสอบกันอ่านในโทรศัพท์ก็ได้ในโน้ตบุ๊กใน iPad อะไรก็ว่าไปนะคะทุกคน สำหรับวิชาสุขศึกษาพลศึกษาทช 31002 ข้อ 1 นะคะ ระบบกล้ามเนื้อมีหน้าที่อย่างไรคำตอบคือกอไก่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ ข้อ 2 ข้อใดกล่าวถึงกล้ามเนื้อในร่างกายได้ถูกต้องที่สุดตอบคอควายมี 3 ชนิดคือ กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อหัวใจ ส่วนข้อ 3 กระดูกบริเวณขาและแขนจัดเป็นกระดูกประเภทใด ตอบคอควายกระดูกระยางนะคะ ส่วนข้อ 4 กลุ่มเซลล์ที่มารวมกลุ่มกันเพื่อทำหน้าที่อย่างเดียวกันเรียกว่าอะไร ตอบคอควายเนื้อเยื่อค่ะ ข้อ 5 นะคะ การดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวมีคุณค่าสูงสุดในเรื่องใดตอบคอควายส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตของตนเองและบุคคลในครอบครัวค่ะ ข้อ 6 ข้อใดเป็นประเพณีไทยที่ดีงามเกี่ยวกับเรื่องเพศตอบงองูพิธีสู่ขอและพิธีมงคลสมรส ข้อ 7 นะคะ บุคคลในข้อใดควรได้รับการวางแผนดูแลสุขภาพ ตอบกอไก่ทุกช่วงวัยค่ะ ข้อ 8 บุคคลในข้อใดมีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางที่ผิดปกติทางเพศ ตอบงองู บีมชอบยืนเบียดผู้หญิงในรถโดยสาร และเลือกคันที่มีผู้โดยสารเยอะๆ ข้อ 9 พฤติกรรมของผู้หญิงในข้อใดเป็นการป้องกันการถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ดีที่สุด ตอบคอควายไม่เปิดโอกาสให้ผู้ชายถูกเนื้อต้องตัว ข้อ 10 บุคคลในวัยใดที่มีสมรรถภาพร่างกายและความคิดสูง ตอบขอไข่วัยผู้ใหญ่ ต่อที่ข้อ 11 นะคะ ข้อใดสอดคล้องกับคำว่ากันไว้ดีกว่าแก้ ตอบคอควายนุ่นวางแผนดูแลสุขภาพของตนเอง ข้อ 12 นะคะ การชักชวนหรือโน้มน้าวใจให้บุคคลในครอบครัวหันมาสนใจการดูแลสุขภาพ เป็นแนวคิดสำคัญด้านใด ตอบงองู การพัฒนาสุขภาพจิต การพัฒนาสุขภาพเชิงรุกนะคะ ข้อ 13 การวางแผนหรือกำหนดวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพของบุคคลในครอบครัวควรคำนึงถึงสิ่งใดเป็นสำคัญ ตอบขอไข่ความแตกต่างของปัญหาสุขภาพของบุคคลในครอบครัว พุตาน ข้อ 14 ข้อใดกล่าวถึงโรคติดต่อทางพันธุกรรมได้ถูกต้องที่สุด ตอบงองู โรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของยีนและโครโมโซม ที่เป็นตัวกำหนดลักษณะทางพันธุกรรม ข้อ 15 ข้อใดไม่ใช่โรคติดต่อทางพันธุกรรม ตอบขอไข่ โรคตะกั่วเป็นพิษ ข้อ 16 นะคะ ข้อใดเป็นโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพทั้งหมด ตอบงองู โรคตะกั่วเป็นพิษ โรคพังผืดทับเส้นประสาท ข้อ 17 ใครมีโอกาสเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยมากที่สุด ตอบกอไก่ อุ้มดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำ ข้อ 18 สารเสพติดประเภทใดที่มีส่วนผสมของน้ำยาแก้ไอ ตอบคอควาย8คูณ100 ข้อ 19 ไฟแช็กแก๊สเป็นสารเสพติดที่ออกฤทธิ์อย่างไร ตอบกอไก่ออกฤทธิ์กดประสาท ข้อ 20 แนวโน้มของผู้ติดสารเสพติดที่เข้ารับการบำบัดมีลักษณะอย่างไร ตอบกอไก่ผู้ที่เข้ารับการบำบัดมีอายุน้อยลง ข้อ 21 สารเสพติดประเภทใดมีการแพร่ระบาดมากที่สุดในปัจจุบัน ตอบยาบ้ากอไก่นะคะ ข้อ 22 สารเสพติดกำเนิดใหม่ในข้อใดที่มีลักษณะเหมือนหนังกบตากแห้ง ตอบงองู บูโฟเปเปอร์ ข้อ 23 นะคะ การนำเข้าสารเสพติดประเภทยาบ้าพบมากที่สุดในภาคใด ตอบขอไข่ภาคเหนือค่ะ ข้อ 24 บุคคลในข้อใดดูแลรักษาระบบขับถ่ายได้ดีที่สุด ตอบขอไข่ แอมรับประทานอาหารสะอาดถูกหลักอนามัย ข้อ 25 ผิวหนังขนเล็บทำหน้าที่อะไร ตอบขอไข่ห่อหุ้มและปกป้องร่างกาย ข้อ 26 หน้าที่การทำงานของอวัยวะใดถูกต้อง ตอบคอควายถุงน้ำดีผลิตน้ำดีมาย่อยไขมันและดูดซึมวิตามิน A ข้อ 27 ข้อใดเป็นวิธีการจัดการกับอารมณ์ทางเพศที่ไม่เหมาะสม ตอบคอควายอนุสรณ์อยู่กับเพื่อนผู้หญิงในที่ระโหฐาน ข้อ 28 ข้อใดวางแผนการเสริมสร้างพัฒนาการของตนเองและครอบครัวได้ถูกต้อง ตอบงองู ฟ้าตรวจสุขภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอ 2 ปีต่อครั้ง ข้อ 29 ข้อใดเป็นการป้องกันปัญหาทางเพศในวัยรุ่นที่อาจจะเกิดขึ้นโดยได้รับอิทธิพลจากสื่อ ตอบคอควาย การปลูกฝังเจตคติที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเพศ ข้อ 30 ข้อใดควรปฏิบัติเป็นอันดับแรกเมื่อจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ ตอบกอไก่เต๋าเดินหนีอย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน ถ้าเกิดจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใดก็ตามนะคะ Run Hide Fight นะคะ Run ก็คือวิ่ง Hide ก็คือซ่อน Fight ก็คือสู้ อันดับแรกวิ่งหนีก่อนเลยทุกคนนะ แล้วก็ไปหาที่ซ่อนให้ได้ หลังจากนั้นถ้ามันไม่ได้จริงๆ มันมาประชิดตัวเรามันก็ต้องไฟท์ให้เต็มที่สุดกำลังนะคะทุกคน สำหรับวิชาสุขศึกษาพละศึกษาทช31002นะคะ เพื่อนๆสามารถสแกนแล้วก็เอาไปทำนะคะ สนุกสนุกกันนะคะทุกคน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ สำหรับเพื่อนๆสกรทุกคนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปติววิชากันต่อไปกันเลย อย่าลืมพักเบรกบ้างนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ฟูจิจะ ทำลงใน YouTube นะคะ 3 วิชาต่อ 1 คลิปนะทุกคน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถไปฟังได้แบบยาวๆใน YouTube ก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ ตัวนี้มันจะเป็นไกด์ไลน์ในการ ในการสอบ แต่มันจะไม่ได้ออกตรงตัวหรอก แต่ว่ามันจะออกมาคล้ายๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ความรู้แน่นๆ ก็ให้อ่านหนังสือนะคะ อ่านทั้งเล่มเลยหาสละเวลาอ่านหนังสือดูนะคะ เพราะว่าโรงเรียนก็แจกให้ฟรีสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเรียนเหมือนหลักสูตรที่ฟูจิเรียนนะคะ ระบบสกรหรือว่าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ก็เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ มีระดับประถม มัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลายนะคะ รวมถึงเราได้หนังสือฟรีด้วย แล้วก็ยังมีอบรมโครงการต่างๆ อีกด้วยสำหรับใครที่มีเวลาไม่มีเวลาไปนั่งเรียน เราก็เรียนเพียงแค่สัปดาห์ละ1ครั้งก็คือวันพฤหัส หรือว่าการอบรมก็จะต้องมีการเก็บ ชั่วโมงในการทำกิจกรรม อย่างเช่นไปเข้าร่วมการ ทำกิจกรรมจิตอาสา หรือว่าทำ นู่นนี่นั่นกับที่ทางโรงเรียนเขาจัดมานะคะ หรือว่าการอบรมเกี่ยวกับจริยธรรมคุณธรรมต่างๆเนี่ย หรือว่าการต่อต้านยาเสพติดเนี่ย ก็สามารถเก็บชั่วโมงได้200 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเรียนหลักสูตรละ 2 ปีนะคะ อย่างม.ต้นเนี่ยฟูจิเรียน 2 ปีม.ปลายเรียน 2 ปี ก็เท่ากับเรียน 4 ปีก็จะจบ นะเราไม่ต้องไปเสียเวลาสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเรียนหลักสูตรสามัญที่แบบเรียนเต็มเวลา 8 ชั่วโมง 1 สัปดาห์เรียนทุกวันก็แล้วแต่ แต่สำหรับใครที่แบบไม่มีเวลาหรือใครที่ผ่านวัยนั้นมาแล้ว แต่ยังไม่ได้จบการศึกษาหรืออยากจะมาเรียนเพิ่มเติมเพื่อได้รับความรู้เพิ่มเติมเหมือนฟูจิอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้มาเรียนด้วยกันนะคะ สามารถติดต่อสกรใกล้บ้าน ซึ่งเมื่อก่อนเราเรียกว่ากศนนั่นแหละนะคะ ลองติดต่อเข้าไปดูแล้วก็ไปเรียนกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้วิชานี้ลาไปก่อน เดี๋ยวไปเจอวิชากันต่อไปเลยครับ บ๊ายบาย Good morning, everyone. Right now you're here with VJ Fujihara Yamato at Queen of Heart Channel, The Miller Girls 007 สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับสกรทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะได้เวลาติวหนังสือกันแล้วนะทุกคน หนังสือแบบทดสอบนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่มีเดี๋ยวฟูจิจะให้สแกน QR code แล้วก็ไปทำด้วยกันนะคะสำหรับแบบฝึกทักษะทางวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ตัวนี้เป็นของมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ วิชาที่จะติววันนี้คือวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคงนะคะ อ่านเนื้อหาเพิ่มเติมการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง รหัสวิชาอช31003 กันได้ที่นี่เลย เพื่อนๆสแกนตัวนี้ไปอ่านก็ได้นะคะ จะได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะ ทุกคน คราวนี้เราก็ไปดูแบบทดสอบกันเลยนะคะสำหรับข้อแรกนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อที่ 1 ข้อใดคือความหมายของการพัฒนาอาชีพตอบขอไข่ค่ะ กระบวนการที่จัดขึ้นเพื่อประเมินความก้าวหน้าในการประกอบอาชีพของบุคลากร ข้อ 2 ข้อใดคือความจำเป็นของการพัฒนาอาชีพตอบกอไก่ การทำให้อาชีพมีการพัฒนายิ่งขึ้น ข้อ 3 บุคคลที่จะพัฒนาตนเองได้ดีควรมีลักษณะตรงกับสำนวนใดในข้อใดสำนวนไทยในข้อใดตอบหนักเอาเบาสู้ ข้อ 4 ข้อใดคือประโยชน์ของการวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจ ตอบคอควาย ผู้ประกอบการสามารถกำหนดแหล่งวัตถุดิบได้ ข้อ 5 นะคะ ข้อใดคือประโยชน์สำคัญที่สุดที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมคำตอบคืององูชุมชนมีความเข้มแข็งและสามัคคี ข้อ 6 อาชีพใดต้องอาศัยทำเลใกล้แหล่งชุมชน ตอบคอควาย การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ข้อ 7 องค์ประกอบข้อใดเป็นการเลือกประกอบอาชีพตรงตามศักยภาพคอควายรู้จักตนเองถนัดสนใจ ข้อ 8 ข้อใดคือความหมายของการวิเคราะห์ธุรกิจตามศักยภาพตอบกอไก่นะคะเป็นการวิเคราะห์ถึงแนวทางการดำเนินธุรกิจ ข้อ 9 นะคะการวิเคราะห์ศักยภาพของธุรกิจ ช่วยให้เจ้าของกิจการได้รับประโยชน์ในด้านใดคำตอบคืององูสามารถตัดสินใจขยายกิจการได้ ข้อ 10 นะคะการดำเนินการจัดทำเลเปิดร้านอาหารการเตรียมวัสดุอุปกรณ์และรายการใหม่ๆเกิดผลอย่างไรต่อธุรกิจคำตอบคืององูเปิดร้านอาหารเปิดร้านขายอาหารขยายสาขาใหม่เพิ่มขึ้นได้ เอาให้พุทธานแล้วเหรอ ข้อ 11 นะคะข้อใดสำคัญที่สุดที่ผู้ประกอบการต้องศึกษาเกี่ยวกับการตลาดตอบกอไก่ผู้รับบริการคือใคร ข้อ 12 นะคะการวางแผนพัฒนาการตลาดมีความสำคัญอย่างไรตอบกอไก่ทำให้ขยายตลาดได้มากขึ้นข้อ 13 แนวคิดในเรื่องการใช้ทรัพยากรเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นผลจากสิ่งใดคำตอบคืององูความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมข้อ 14 สมศรีมีอาชีพขายผลไม้ส่งออกได้วิเคราะห์สำรวจสภาพขององค์กรเพื่อนำมาวางแผนการตลาดจัดเป็นขั้นตอนใดในการวางแผนการพัฒนาการตลาดตอบคอควายการวิเคราะห์ กลยุทธ์ ข้อ 15 ค่ะ ข้อใดคือความสำคัญของการกำหนดทิศทางการตลาดตอบกอไก่เพื่อการพัฒนาสินค้าข้อ 16 ปัจจุบันมีร้านขายอาหารบุฟเฟ่เปิดบริการเป็นจำนวนมากวิธีการส่งเสริมการขายที่ดีที่สุดคือข้อใดตอบงองูประชาสัมพันธ์ทางช่องทางต่างๆและให้ลูกค้าช่วย การเข้าใช้บริการ 17 พิทยาเป็นพนักงานบริษัทส่งออกผลไม้ไม่ได้วิเคราะห์สภาพขององค์กรเพื่อนำมาวางแผนการตลาดพิทยาได้วางแผนพัฒนาอาชีพในขั้นตอนใด ตอบการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ ข้อ 18 นะคะการระบุกลุ่มลูกค้าให้ชัดเจนเป็นปัจจัยเกี่ยวกับข้อใดตอบงองูการตลาด ข้อ 19 ถ้าหากมานะจะประกอบธุรกิจจะต้องกำหนดแผนการผลิตหรือการบริการใดเป็นอันดับแรกตอบคอควายกำหนดวัตถุประสงค์การผลิต ข้อ 20 ข้อใดคือความหมาย ของธุรกิจเชิงรุกตอบงองูการพัฒนาอาชีพใหม่ๆเพื่อสร้างความหลากหลายข้อ 21 การวิเคราะห์ข้อมูลการตลาดมีความสำคัญต่อการ วาง แนวการผลิตหรือการบริการอย่างไรตอบกอไก่กำหนดแนวทางเพื่อวางแผนการผลิตสินค้าข้อ 22 บุคคลใดเลือกอาชีพได้เหมาะสมที่สุดตอบขอไข่ปิติเปิดร้านอาหารเพราะชอบทำอาหาร ข้อ 23 ข้อใดเป็นปัจจัยหลักในการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจตอบขอไข่ความรู้ความสามารถคุณธรรม ข้อ 24 ข้อใดคือเหตุและความจำเป็นที่ต้องใช้ธุรกิจเชิงรุกเข้ามาใช้ในการพัฒนาอาชีพคำตอบคือกอไก่ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบันทันสมัยมากขึ้น ข้อ 25 นะคะ ข้อใดเป็นการจัดกิจกรรมการตลาดแบบเชิงรุกตอบกอไก่นำสินค้าไปจัดกิจกรรมนอกสถานที่เพื่อแสวงหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ข้อ 26 ใครมีการพัฒนาระบบการผลิตมากที่สุด ตอบ A สำรวจ ความต้องการของกลุ่มเป้าหมายเฉพาะกลุ่มคำตอบคือกอไก่นะคะทุกคน ข้อ 27 ส่วนใดที่เป็นส่วนสำคัญในการบอกทิศทางและภาระงานที่ต้องทำในการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพคำตอบคือกอไก่วัตถุประสงค์ ข้อ 28 ถ้าท่านจะแทรกความนิยมเข้าสู่ความต้องการของผู้บริโภค ท่านจะเลือกวิธีปฏิบัติข้อใดในการดูแลผลผลิตทางการเกษตร ตอบกอไก่ใช้วิธีเกษตรอินทรีย์ มีทั้งหมด 30 ข้อนะคะ ตอนนี้ข้อ 29 นะคะทุกคน ถ้าต้องการทราบผลของโครงการจะต้องกำหนดไว้ในหัวข้อใดคำตอบคือขอไข่ผลที่คาดว่าจะได้รับค่ะ ข้อ 30 เพราะเหตุใดจึงมีการตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการ ตอบเพื่อป้องกันความเสี่ยงสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีแบบ หนังสือแบบทดสอบตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถ สแกนตัวนี้นะคะ หรือว่าแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดทดสอบออนไลน์กันได้เลยนะคะ ทุกคนตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็มา ในนี้จะมีทั้งแบบทดสอบแล้วก็เฉลยอยู่ในตัวเลยนะคะ ทุกคนสำหรับเพื่อนๆนักศึกษาสกรทุกท่านก็ขอให้โชคดีในการสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประถมม.ต้นม.ปลายพี่ฟูจิก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้ค่ะสู้ๆค่ะ บาย Have a nice day. สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะ ทุกคนกำลังอยู่กับ VJ Fujihara Yamato ทางช่อง Queen of Heart Channel ค่ะ เพื่อนๆสามารถมาติววิชานะคะสำหรับการแบบฝึกหัดทักษะทางวิชาการนะคะ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกับ VJ Fuji ได้นะคะทั้งช่องทาง TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะสำหรับช่องนี้นะคะ Miller's Girl 007 ค่ะ แล้วก็ใน YouTube Facebook หรือว่าช่องทางอื่นๆ ก็คือ Queen of Heart Channel ค่ะทุกคน วิชาที่เราจะติวต่อไปคือวิชาเศรษฐกิจพอเพียงรหัสวิชาทช 31001 นะคะทุกคน เพื่อนๆสามารถสแกน QR code นะคะ เพื่ออ่านเนื้อหาเพิ่มเติมรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงได้ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจะแคปหน้าจอหรือว่าสแกน QR code ไปอ่านได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อนๆก็สแกน QR code ไปทำพร้อมๆกันกับพี่ฟูจิได้เลย ในนี้เป็นแบบทดสอบออนไลน์พร้อมเฉลยแบบทดสอบด้วยนะคะ ทุกคน เพื่อนๆสามารถทำแล้วก็ ตอบคำถามได้เลยนะคะ มีเฉลยให้ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับเพื่อนๆสกรม.ปลายนะ ส่วนม.ต้นฟูจิทำไว้ให้หมดแล้วนะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดทักษะทางวิชาการทำไว้ให้หมดแล้วก็ไปหาอ่านดูได้ไปฟังได้ใน TikTok แล้วก็ YouTube เลย ไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อที่1นะคะในการประชุมหมู่บ้าน พบว่ามีประชาชนติดยาเสพติดและมีการลักขโมยในหมู่บ้าน ท่านมีแนวทางในการแก้ปัญหาเบื้องต้นอย่างไร ตอบกอไก่ จัดเวรยามรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านตลอดเวลา ข้อ 2 การบริหารจัดการชุมชนให้ประสบความสำเร็จและยั่งยืนควรยึดหลักการใดคำตอบคือขอไข่การหวังผลประโยชน์ที่จะได้รับร่วมกัน ข้อ 3 ข้อใดเป็นการบริหารจัดการชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตอบงองู การพัฒนาต้องมาจากระดับล่างบนพื้นฐานเศรษฐกิจเพื่อการแข่งขัน ข้อ 4 แนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน การอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน ตรงกับข้อใดตอบคอควายเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง อันนี้มันไม่น่าจะถูกนะทุกคน มันน่าจะเป็นรวมกันเราอยู่ ถ้าจะให้มันยั่งยืนนะ หรือไม่ก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เดี๋ยวฟูจิจะไปดูคำตอบข้างหลังก่อนนะ ข้อ 4 เศรษฐกิจพอเพียงว่ามันตรงกับอะไร บางทีสแกนไปมันก็อาจจะไม่เจอคำตอบที่ถูกต้องนะทุกคน 4 ตอบคอควายเฉยเลยอะ ไม่ใช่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 แน่นอนนะทุกคน อันนี้เขาเฉลยผิด โอเค มันน่าจะเป็นรวมกันเราอยู่หรือไม่ก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะทุกคนนะ ข้อ 5 ข้อใดจัดว่าเป็นชุมชนพอเพียง ตอบขอไข่ชุมชนวัดตึกน้ำไหลไฟสว่างถนนดีมี Wi-Fi ทุกที่ผู้คนมีงานทำ ข้อ 6 หมู่บ้านโคกไซประสบปัญหาแหล่งน้ำไม่เพียงพอต่อการทำเกษตร จากปัญหาดังกล่าวโครงการใดเหมาะสมที่จะแก้ไขปัญหาเป็นอันดับแรก ตอบคอควายการสร้างฝายชะลอน้ำ ข้อ 7 ข้อใดเป็นการบริหารจัดการน้ำในชุมชนที่ประสบผลสำเร็จตอบขอไข่ ชุมชนปลูกผักผลไม้เหมือนกันเพื่อจะได้รวมกลุ่มบริหารจัดการน้ำ ข้อ 8 เมื่อพบว่า ราคายางพารามีราคาตกควรใช้แนวทางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในข้อใดแก้ปัญหาดังกล่าว ตอบ งองูยึดหลักความรู้โดยศึกษาวิธีการเพิ่มผลผลิต ข้อ 9 ข้อใดเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนตอบกอไก่ ชุมชนร่วมรณรงค์ปลูกต้นไม้คนละ1ต้น ข้อ 10 การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของบุคคลชุมชนที่ประสบผลสำเร็จมีหลักปฏิบัติอย่างไร ตอบนำความรู้ที่ได้มาใช้พัฒนาต่อยอด ข้อ 11 เศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงข้อใด ตอบการดำรงชีวิตแบบประหยัดเหลือเก็บ ข้อนี้ตอบงองูนะทุกคน ข้อ 10 คุณธรรมของผู้ประกอบอาชีพค้าขายข้อใดสำคัญที่สุด ตอบคอควายความอดทน ข้อ 11 ข้อใดเป็นตัวอย่างการสร้างเครือข่ายแบบพอเพียงในระดับชุมชน ตอบงองู จัดตั้งสหกรณ์ระดมทุนซื้อเครื่องจักรขนาดใหญ่ แต่ถ้าเป็นแคนดี้ฟูจิจะตอบพอควายข้อนี้ข้อ 11 เขาเฉลยมาเป็นงองู ถ้าเป็นพอเพียงระดับชุมชนมันน่าจะเป็นตัดตั้งร้านค้าชุมชนขายสินค้าที่ผลิตในชุมชนมันน่าจะเป็นคอควาย นะคะถ้าเป็นความหมายของฟูจินะ ทุกคนแต่เขาเฉลยมาเป็นงองูนะคะสำหรับข้อ 11 ข้อ 12 นะคะการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมสอดคล้องกับข้อใดตอบขอไข่ความพออยู่พอกินค่ะข้อ 13 ข้อใดนำเงื่อนไขด้านความรู้มาใช้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตอบกอไก่มีเหตุผล ข้อ 14 นะคะ การบริหารจัดการชุมชนมีความสำคัญอย่างไรตอบขอไข่มีการตัดสินใจในการลงทุนมากขึ้น ข้อ 15 ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของกระบวนการบริหารจัดการชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตอบคอควายการเรียนรู้และการตัดสินใจของชุมชน ข้อ 16 พุตาน ข้อใดคือผลที่เกิดจากการมีเทคนิคในการบริหารจัดการชุมชนที่ดีตอบกอไก่ชุมชนเป็นที่รู้จักข้อ 17 จากสถานการณ์ปัจจุบันภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเงินทองหายากหาได้ไม่พอใช้ควรนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างไรตอบ เขาบอกว่ากอไก่17อ่ะ ในนี้มันต้องคอควาย ก็ไม่ใช่อยู่ดีเขาเฉลยเป็นคอควายบอกซื้อสินค้าเงินผ่อนให้มีเงินสดติดตัว ถ้าเป็นฟูจิจะตอบขอไข่นะข้อเนี้ย หารายได้เสริมหรือรายได้ทางอื่นเพิ่มเติม นะคะ นี่อันนี้ใครเป็นคนทำข้อสอบอะกลับไปดูใหม่ด้วยนะคะอันนี้ฟูจิมาไม่ได้ไปบูลลี่นะแต่บางทีเขาอาจจะเฉลยผิดก็ได้ข้อ 18 ข้อใดเป็นวิธีการสำรวจปัญหาของชุมชนที่ไม่ควรนำมาใช้ในการเก็บข้อมูลขอไข่การสอบถาม 19 ข้อใด ไม่ใช่แนวทางการพัฒนาชุมชนตามหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตอบคอควายการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัย จริงๆข้อนี้มันน่าจะตอบกอไก่นะทุกคนนำเทคโนโลยีสมัยใหม่และลงทุนสูงมาทำการเกษตรเพื่อได้ผลผลิตมากๆ ถ้าเป็นแนวทาง เพราะมันจะไม่พอเพียงละอันนี้มันจะดูเป็นแบบเวอร์วังไป อันนี้เขาเฉลยมาเป็นคอควายการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยเนี่ย ฟูจิว่าไม่ใช่อ่ะฟูจิขอแย้งนะหลายข้อแล้วนะที่ฟูจิแย้งนะทุกคนข้อ 20 ข้อใดเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการส่งเสริมเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตอบคอควายสหกรณ์ชุมชน 21 ข้อใดคือวิธีการจัดการความรู้ที่เหมาะสมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตอบขอไข่การแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อ 22 ข้อใดคือความสำคัญของการบริหารจัดการชุมชนตอบคอควายช่วยให้ชุมชนมีการใช้จ่ายมากขึ้น ไปดูข้อ 23 กันต่อเลย ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของกระบวนการบริหารจัดการชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตอบขอไข่การวางแผนชุมชน ข้อ 24 ข้อใดเป็นเทคนิคการบริหารจัดการชุมชนก่อให้เกิดการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องตอบคอควายการวางแผนและการมีส่วนร่วมภายในชุมชน ข้อ 25 วิธีการใดที่นิยมมากที่สุดในการสำรวจปัญหาของชุมชนตอบขอไข่ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาของชุมชน ข้อ 26 ข้อใดคือผลที่เกิดจากการที่ประชาชนชาวไทยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต ตอบงองูมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน ข้อ 27 รัฐบาลไทยมีนโยบายพัฒนาประเทศตามโมเดลไทยแลนด์ 4.0 โดยเน้นการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ การใช้แรงงานทักษะขั้นสูง จากข้อความดังกล่าวคนไทยต้องปรับตัวเองโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านใดมากที่สุด ตอบกอไก่ความพอประมาณ ข้อ 28 การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีและมีประสิทธิภาพ ควรจะดำเนินการตามข้อใดตอบขอไข่ประชาชนในท้องถิ่นเห็นความสำคัญและการมีส่วนร่วม ข้อ 29 นะคะ ข้อใดคือปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสภาวะโลกร้อนในปัจจุบันตอบกอไก่ การศึกษาของประชาการ ข้อ 30 ข้อใดคือหลักการสำคัญในการพัฒนาประเทศภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตอบขอไข่การปฏิบัติตามวิถีไทยนะคะ ทั้งหมดก็ 30 ข้อนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำแบบทดสอบออนไลน์ไปกับฟูจิก็ลองดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำไปด้วยกันนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนสกรม.ปลาย แล้วก็คนที่สนใจนะคะ อยากจะทำกับเรานะคะ อยากจะเรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่จำเป็นว่าต้องเรียนสกรก็ได้นะทุกคน เพราะว่าวิชาดังกล่าวเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบ และโชคดีในชีวิตด้วยนะคะ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ บ๊ายบาย Good luck for you.